สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr กับเกม LINE Rangers นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมารีวิว Ranger นะครับผมนะก็เป็นตัว ลีโอนาร์ดนะครับ รถไฟด่วนพิเศษนะ ก็เป็นตัวละครที่ ผมสุ่มได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะ เพราะว่าตอนสุ่มเนี่ยผมก็สุ่มเล่นๆแหละ ก็ไม่เล่นหรอกก็สุ่มหวังจะได้แหละ แล้วก็ได้มานะ แต่ไม่ได้บอสนะ ได้ตัวนี้มาแทน ถือว่าใช้ได้นะ คือผมก็แบบเออ ถึงจะไปถลุงมั่วๆ แต่อย่างน้อยก็ได้ตัวมารีวิวแล้ววะ นะครับ ถึงแม้จะเกลือก็เถอะนะ แต่อย่างน้อยก็ได้ตัวแบบตัวใหม่มา อ่ะ เดี๋ยวมาอ่าน skill กันดีกว่านะครับ skill แรกนะครับ มันก็เป็น skill buff นะครับผมนะ ก็เป็น buff ศูนย์จุดนะครับ buff ให้ตัวเองคนเดียวนะ ก็จะทำให้ตีไกลขึ้น หลบหลีกทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลบหลีก ปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ cooldown ประมาณ เจ็ด วิ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยกเลิกอมตะของศัตรูนะครับ คือทะลุอมตะแล้วก็ผลักกระเด็นนั่นเองนะครับ ส่วนส่วนถ้าสมมติว่าอัพเป็น hyper ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีบวก damage อะไร แต่ว่าเพิ่มความสามารถก็คือต่อต้านไฟนรกแล้วก็ลดแร่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่าจะอัพไปร่างไหน คือส่วนใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าคือที่ผมไป live stream ก่อนหน้านี้มาเนี่ยคนดูก็บอกว่าส่วนใหญ่มันก็จะเน้น skill หนึ่งอะนะ ถึงอัพเป็น hyper ก็จะเน้น skill หนึ่งหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นก็ใช้ร่าง ultra มันน่าจะคุ้มกว่าปะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองใช้ก่อนนะครับ ส่วนร่าง hyper เนี่ยเดี๋ยวรอผมไปเก็บตัวจุติก่อนละกัน จะได้เช็คนะครับว่าแบบเอออันไหนมันดีกว่านะครับอ่ะแต่ว่าผมมาใส่เกียร์ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้เน้นจะไปตีป้อมฝั่งตรงข้ามนะ จะเน้นใช้ skill สองนะครับ คือ skill สองมันเป็นแบบทะลุผลักกระเด็นไง ทะลุอมตะผลักกระเด็นก็น่าสนใจดี อยากรู้ว่าจะติดดีไหมนะ เอาไปเล่นใน พี วี พี นะครับ เดี๋ยวไปลองใช้ skill ใน พี วี พี เอ้ย พี วี อี ก่อนนะครับ stage หลักนั่นแหละเออ อ่ะ ปล่อยแต่แท้งแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็ปล่อย unit บินไปตัวหนึ่ง อ่ะ โอเค จะดูว่าเป็นยังไงนะครับ skill ของพี่แกจะติดดีไหม อึ๊บ อ่ะ เปิดมาก็ buff เลยนะครับ buff ใส่ตัวเอง นี่ครับ skill ไป <laughs> ยังไม่เห็นผักกระเด็นนะ อ่ะ อึ๊บ อ่ะ มีผักกระเด็นให้เห็นอยู่นะครับ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆครับ จะเห็นผลไหม อ่ะ ผักกระเด็นไปไม่ติดครับ ไม่ติด คือไม่มี damage นะท่านผู้ชมครับ มันเช็คไม่ได้ว่า damage แรงหรือเปล่า อ่ะ มีผักกระเด็นให้เห็นอยู่บ้างนะ อ่ะ อึ๊บ ไม่ติดว่ะ รู้สึกว่าอาจจะ ไม่ติดอ่ะ ก็มีติดอยู่บ้างนะ อืม อ่ะมีติดให้เห็นอยู่นะครับ อ่ะ ก็ไม่แย่นะ อ่ะ แค่นี้แล้วกันนะครับผม มาให้ดูเฉยๆว่า skill เป็นยังไงนะ อ่ะ ก็ ก็เจ๋งดีนะครับ อ่ะ มานะครับ ลองดู ใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝั่งนู้นเขาไม่มีตัวสกัดกั้นนะ น่าจะเช็ค น่าจะได้เห็นศักยภาพของตัวลีโอนาร์ดแบบชัดเจน อ่ะ ปื้ม ติดปะวะ อุ้ย ติดอยู่ ติด ติดครับ ติดครับผม ติด ติดนะ ติดให้เห็นอยู่นะ อ่ะ ชิบหาย พัดไวมาก บอทกู บอทเขาพัดอย่างไวอะ รีบปะวะ แล้วตัวเอ้ย ไม่รู้จะรีบไปไหนนะฮะ อ่ะ ฮึบ โบ้งไป เป็นไง ติดปะวะ <laughs> เออ บางทีมันดูไม่ออก เออ ติด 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 นี่ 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 เมื่อกี้ติด เมื่อกี้ติด เออ ติดผักกระเด็นนะ อ่ะ ดูครับ นี่ครับ อ่ะ ติดครับ โอ้โห ดู เอ้ย เจ๋งนะ เจ๋งว่ะ อ่า เจ๋ง เจ๋ง เอ้ย เจ๋งว่ะ ดูไป ไปเรื่อยๆครับ คือถ้ามันเปลี่ยนเป็นผักกระเด็นแล้วเป็นสตันแทนมันจะเป็นไงวะ น่าจะโกงนะ เออ แต่แค่นี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วครับ มันแบบมันขัดฝั่งตรงข้ามได้นะ เออ เจ๋ง โอ้โห ดูดิ คือทีมผมก็มี ซี ซี เยอะแล้วนะฮะ อันนี้มาอีกเติม ซี ซี ต่อนะครับ ฟูล ซี ซี มากันต่อครับผมนะ คือมันเดินช้าใช้ได้เลยนะ คือหลายคนอาจจะมองว่าแบบ เอ้ย เดินช้ามันมันจะดีหรอ คือเราเน้น skill ไง บางคนอาจจะแบบเออไปเน้น อุ้ย เฮ้ย กว้างจังวะ เมื่อกี้ มัน skill ของใครก่อนดีกว่าเมื่อกี้ <laughs> เออ เฮ้ย แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ค่อนข้างกว้างนะ เออ แต่ว่ามันอาจจะเป็น skill ของคนอื่นในทีมผมปะวะ <laughs> เออ น่าจะใช่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้มันตายอ่ะ แล้วทีมผม ไอ้ตัวนั้นมันไม่มี damage นะ เอ็ดเวิร์ด นะครับ ไม่มี damage นะ บอกไปก่อน อาจจะเป็นของตัวอื่น ฮึบ ขอขัดไว้ก่อนแล้วกันนะ น่าจะแพ้ผมทีมนี้ <laughs> ผม โอ้โห นะครับ น่าจะแพ้ครับผม ไม่น่าไหวครับ ดูดิบินเขาเยอะมากเลยดูดิ เฮ้ย แต่เราเจาะเขาได้ว่ะ เจาะได้ จะเจาะได้ขนาดไหนเนี่ย โอ้โห โดนก๊อปไปเยอะนั่นน่ะ โอ้โห ไอ้ห่าโคตรเกลียดเลยตัวก๊อปปี้เนี่ย แม่ง แล้วดู โอ้โห แต่ เออ ได้อยู่ อู้เนี่ย โอ้โห มันก็ขัดได้ แต่มันขัดไม่สุดอ่ะ มันไม่ ไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นหรือเปล่า อุ้ย เฮ้ย แต่มันขัด แต่ว่าแม่งก็เจาะได้ว่ะ ป้อมกูจะแตกไหมเนี่ย ผมต้องปล่อยตัวสกัดกั้นไปเยอะ โอเคแต่ว่ามันก็ได้อยู่สกัดได้อยู่อ่ะดูครับ ชัดๆอ่ะขัดได้อยู่ขัดได้อยู่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนี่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 เห็นปะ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  ได้อยู่นะ เออแต่ก็กูจะแพ้แล้วครับเนี่ยไอ้ได้อยู่นะเออจะแพ้แล้วครับ ลองไปแตะป้อมเขาสักหน่อยไหมลูก เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน รู้สึกเอลิสผมมันจะผลักกระเด็นไปนู่นนะครับ อ่ะแถมมีผลักกระเด็นจากเอ็ดเวิร์ดเอเลโอนาร์ดสิผู้ผิด ลีโอนาร์ดอีกนะครับ อ่ะดูซิจะเป็นยังไงครับตอนนี้มันไปตีป้อมแล้วแต่ตีไม่เข้าครับผมนะไม่ได้ใส่เกียร์ตีป้อมไว้ อุ้ยนี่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 โอ้โหผลักกระเด็นเมื่อกี้ชัดมากอะ ตีป้อมเข้าไหมเนี่ยมึงเนี่ย ไม่เข้าเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเกียร์ดูนะครับเป็นใช้สไนแทนอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงนะ อ่ะอุ้ย มันรู้สึกรู้สึกมันมันจะช่วยนะ เออมันขาดได้ว่ะลีโอนาร์ด มันใช้ได้เลยเนี่ยดูดิดูดิดูแนวหลังเขาดิ โดนผลักกระเด็นรัวๆเลยนะ ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวสกัดกั้น unit บินคือแบบลำบากนะ มันน่าอัพ max จริงๆนะตัวนี้ เออ unit บินตัวนี้น่าอัพ max มากอะ มาต่อครับ ผลักกระเด็นอ่ะผลักได้นี่ไงผลักได้อะ ไม่มี damage นะครับเมื่อกี้คือผลักกระเด็นปุ๊บแล้วก็น่าจะเป็น damage จบของตัวอื่น อ่ะ ชึบ เป็นไงครับ แค่ผลักกระเด็นก็ปวดแล้วนะท่านผู้ชมอะคือถ้ามันติดดีอะมันก็ปวดละ อ่ะ แต่ผมมาส่วนตัวแล้วชอบ stun มากกว่าแต่ว่าผลักกระเด็นก็โกงเหมือนกันมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังใช้ skill อยู่อย่างเงี้ยโดนขัดอะไรประมาณนั้น คือมันก็ช่วยได้เยอะนะแต่ป้อมกูจะแตกแล้วนะ ต้องเช็คป้อมด้วยนะ อ่าแต่จัดการได้อยู่นะอ่ะ โอเค ผม ต้องต้องเอายังไงเนี่ย <laughs> โอเคได้อยู่ นะครับอ่ะดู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  อ่าโอเคกด อมตะครับผม เราไม่เน้นเดินไวนะเน้นให้มันใช้ skill ซี ซีนะครับคือแบบให้มันมาป่วน คือถ้าสมมุติว่าแบบเออฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีตัวสกัดกั้นจริงๆอ่ะมันจะเล่นง่ายมากครับ ถ้าอัพ max นี่น่าจะสนน่าสนใจมากถ้าอัพ max เนี่ย โอ้โหป้อมกูจะแตกละ เออ ดูดิ โคตรแจ่มอ่ะ โอ้โหดู มันมันมันสะใจมากอ่ะดูดิ เวลาพี่แก skill แล้วมันดูสะใจมาก ตูม ตูม อืม แล้วประเด็นคือมันสามารถไปจัดการแนวหลังได้ด้วยนะอันนี้ที่ผมชอบเลยโอ้โห critical โคตรโอ้โห critical แดงแป๊ดเลย คือผมชอบมากนะคิดถึงสมัยก่อนเลยอะ ทีมสาย critical รอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาเจอกับทีมที่เขามีตัวสกัดกั้น unit บินกันหน่อยดีกว่านะคือรอบนี้คือเขามีตัวสกัดกั้น unit บินแล้วก็สำคัญมากๆคืออัพ max ด้วยนะตัวสกัดกั้นเขาเนี่ย อัพ max ด้วยนะ จะไหวหรือเปล่านะครับ อ่ะ อือ อุ้ย ได้ว่ะ เมื่อกี้ผลักกระเด็นได้นะ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ คือผลักกระเด็นแต่คือฝั่งตรงข้ามก็ตายด้วยนะ เออ สรุปเป็น skill ของใครวะเนี่ย เนี่ย ปึ๊บ อ่ะ ตาย <laughs> สรุปคือมันผลักกระเด็นใช่ไหม แต่ว่า damage นะน่าจะเป็นของทีมผมป่ะ เออ ของตัวอื่นในทีมนะ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ของลีโอนาร์ดป่ะ มันมี damage ไหม ไม่มีเนาะ คือผมอ่านแล้วมันไม่มี damage นะครับ หรือว่ามันมีวะ damage พื้นฐาน ไม่มี ไม่มีสิ เออ ถ้าตัวไหนไม่มี skill damage คือมันก็จะไม่มี damage จริงๆเนาะ ผลักกระเด็นก็คือผลักกระเด็นเฉยๆนะครับ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามบอกไว้ก่อนว่ามีตัวสกัดกั้นนะ อัพ max ด้วยนะครับ อ่ะ แต่รู้สึกเหมือนเขาจะใส่เกียร์ผิดหรือเปล่าวะ ทำไมมันดู เขาจัดการ unit บินเราไม่ได้เลยอะ หรือว่าเราจัดการ unit บินเขา อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้สึกเขาจะก๊อปเราเยอะนะครับ โอ้โห ดูดิ อันเนี้ย เนี่ย ก็โกงอ่ะ อืม ป้อมกูแตก ไอ้เหี้ยลืมดู อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ <laughs> ตา ตาสุดท้ายคือแบบ โอ้โห มันมองไม่เห็นนะ อืม ว่ามันตีป้อมอยู่ แต่ผมก็โฟกัสแค่ตัวลีโอนาร์ดไงนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ คือผมไม่ได้อัพ max ด้วยนะประเด็นนะ ถ้าผมอัพ max เนี่ย โอ้โห บันเทิงกว่านี้แน่นอน แต่ว่า <laughs> คือถ้าผมอัพตัวใน max เนี่ย เอเลนผมแม่งเข้ากู่เลยแน่นอนครับผม เพราะว่านี่มันผ่านมาจะสองสามเดือนแล้วมันยังไม่อัพ max เลยนะครับ ผมคิดว่าผมไปอัพเอเลนก่อนดีกว่า เพราะว่ามันแบกผมจริงๆนะ คือมันใช้งานดีจริงๆ ขนาดยังไม่ได้อัพ max มันยังแบบเออแบกผมอะ คือมันช่วยแบบช่วยได้เยอะจริงๆ แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยผมว่าใช้งานดีขนาดนี้คงไม่ต้องอัพ max แล้วตอนเนี้ย รออนาคตแล้วค่อยอัพดีกว่านะ แต่ตัวดีมากเลยอะ เออดีจริง ดีกว่าเอ็ดเวิร์ดที่ผมมีอีกนะ เออ แต่ว่าผมอะก่อนนั้นเนี้ยสุ่มได้ตัวนี้ด้วยนะ นี่ น่าจะเป็นแซนลี่ดิลเลอร์หรือเปล่านะ นี่นี่นี่ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ อ่ะ ใช่ นะครับ ผมสุ่มได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งด้วยนะ คือแบบไม่รู้ว่าดวงมาทำด้วยอะไรนะ ได้ตัว unit บินสองตัวติดเลยนะ งงมาก คือผมอ่าน skill แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากอะ เออ ก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวค่อยอัพทีหลังแล้วกัน ก็เลยเอาลีโอนาร์ดมาก่อน ซึ่งเอาจริงผมก็ต้องอัพลีโอนาร์ดก่อนแหละนะครับ เพราะว่ามันจะได้รีวิวด้วยนะ แถมคือจะได้กบด้วยแหละประเด็นนะฮะ ก็เลยอัพมาก่อน แต่ไอตัว แซนลี่ดิลเลอร์เนี่ยผมขอเวลาหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่อยากอัพคือผมไม่อยากอัพจริงๆอ่ะ อืม แต่คือผมก็ไม่เคยรีวิวตัวนี้มาก่อน ก็อาจจะรออนาคตนะ นะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วย กดกระดิ่งด้วยเพื่อติดตามคลิปที่จะมาในอนาคต อืม กูพูดอะไรเนี่ย ไปละ